The Truth เจาะลึกจริง ดร.กิติทัศน์ให้กำลังใจพิมรี่พายหลังตกเป็นเหยื่อการตลาดให้ม็อบสามนิ้วโหน จากกรณีที่มีการแชร์อย่างมากในโลกโซเชียลเมื่อพิมรี่พายแม่ค้าสาวขายของออนไลน์ทั้งยังเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังได้เดินทางไปที่หมู่บ้านแม่เกิบตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำข้าวของต่างๆไปมอบให้เด็กๆและคนในหมู่บ้านในวันเด็กปี 2564 โดยพิมรี่พายใช้เงินทั้งหมดประมาณ 500,000 กว่าบาททำโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าพร้อมกับซื้อทีวีเครื่องอุปโภคบริโภคและรองเท้าให้กับเด็กอุปกรณ์สร้างแปลงผักเพื่อให้ชาวบ้านโดยเธอบอกว่ายอมจ่ายเดี๋ยวจะกลับไปขายของหารายได้เองโดยวันที่ทำกิจกรรมดังกล่าวนั้นมีครูเจตสดที่คุณเป็นครูประจำที่สอนอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ และได้เล่าว่าที่หมู่บ้านเด็กประมาณ 40 คนเด็กไม่มีความฝันเพราะมองภาพอะไรไม่ออกทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเรียนจบม.ต้นเลยสักคนพวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าถ้าได้เรียนต่อแล้วมันจะเป็นยังไงต่อที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีทีวีที่สามารถเผยแพร่ให้เด็กๆดูได้ และการมาทำกิจกรรมของพิมรี่พายในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดโลกให้เด็กๆทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวเกิดดราม่าขึ้นจนได้เมื่อในโลกโซเชียลและก็มีสาวกกลุ่มปลดแอกโหนการทำจิตอาสาของพิมรี่พายไปเปรียบเทียบเพื่อโจมตีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้ชาวเขาว่าเป็นเพียงการสร้างภาพเท่านั้นต่อมาทางด้านรองศาสตราจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีกรรมการสมาคมนักสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาสยามและอาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ออกมาโพสต์ Facebook ถึงกรณีพิมรี่พายได้ไปทำกิจกรรมและบอกว่าเป็นเศรษฐกิจการโปรดสัตว์สนองตัณหาความฟีลกู๊ดของผู้คนในเมืองโดยระบุข้อความว่าความฝันมันสร้างกันง่ายๆด้วยการติดทีวีให้ดูติดแผงโซลาร์เซลล์หาเกิบให้เด็กใส่เอาไฟฉายติดให้บนหัวเลิกถางภูเขาเป็นลูกๆและสอนชาวบ้านให้หัดรู้จักปลูกผักสลัดมันไม่ใช่ความฝันของเด็กดอยหรอกแบบนี้มันความฝันอยากจะโปรดสัตว์ชนชั้นล่างของพวกชนชั้นกลางในเมืองที่ไม่เคยรู้สนหาเหวอะไรเลยเกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำการเบียดขับชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยและการตัดขาดพวกเขาออกจากการเข้าถึงทุกอย่างในสังคมที่อย่าว่าแต่ทีวีเลยลำพังแค่จะทำไร่ปลูกข้าวให้มันพอกินในที่ดินที่พวกป่าไม้ยึดครองยังขัดตาพวกชนชั้นกลางในเมืองเลยเศรษฐกิจการโปรดสัตว์สนองตัณหาความฟีลกู๊ดของพวกคนในเมืองสร้างกำไรเสมอโดยเฉพาะในวันเด็กแบบนี้ ซึ่งรองศาสตราจารย์ปิ่นแก้วที่เคยถูกออกมาแฉว่าช่วงที่เกิดรัฐประหารเดือนพฤษภาคม ปี 2014 เธอพยายามติดต่อกับองค์กร USAID และ Open Society Foundation ที่บริจาคเงินให้กับร้านหนังสือ Book Republic ของรจเรขวัฒนพานิชเพื่อขอความช่วยเหลือจาก 2 องค์กร และเพื่อให้องค์กรนานาชาติกดดันคสช.ล่าสุดทางด้านดร.กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาการเมืองได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีที่รองศาสตราจารย์ปิ่นแก้วได้วิพากษ์วิจารณ์การทำกิจกรรมของพิมรี่พายโดยระบุข้อความว่า สิ่งที่พิมรี่พายทำคือเศรษฐกิจการโปรดสัตว์โฆษณาตัวเองผ่านระบบอุปถัมภ์เป็นเรื่องร้อนแรงทันทีเมื่ออาจารย์กลุ่มปลดแอกคณะราษฎรอย่างรองศาสตราจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ออกมาซัดพิมรี่พายผ่านโพสต์ส่วนตัวดราม่าทางการเมืองเรื่องเก่ายังไม่ทันหายหลังเมื่อเช้านี้ที่กลุ่มปลดแอกโหนการทำจิตอาสาของพิมรี่พายไปเปรียบเทียบเพื่อโจมตีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้ชาวเขาว่าเป็นเพียงการสร้างภาพเท่านั้น พอตกบ่ายอาจารย์กลุ่มปลดแอกดันออกมาด่าการกระทำของพิมรี่พายแทนโดยใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงเช่น เศรษฐกิจการโปรดสัตว์สนองตัณหาความฟีลกู๊ดของผู้คนในเมืองสร้างกำไรเสมอโดยเฉพาะในวันเด็กแบบนี้ นางทำโฆษณาตัวเองผ่านการผลิตซ้ำระบบอุปถัมภ์ค่ะ ซึ่งน่าจะสร้างความไม่พอใจให้ทางแฟนคลับพิมรี่พายไม่น้อยสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพิมรี่พายสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพิมรี่พายครับและอย่าไปสนใจกลุ่มการเมืองที่มาใช้ประโยชน์จากการกระทำของคุณเลยคิดดีทำดีก็ทำต่อไปหมายเหตุปิ่นแก้วคืออาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เคยถูกเปิดเผยในข่าวเมื่อ 2-3 ปีก่อนว่าติดต่อกับองค์กร USAID และ Open Society Foundation ที่บริจาคเงินให้กับร้านหนังสือ Book Republic ของรจเรขวัฒนพานิช เพื่อขอความช่วยเหลือจาก 2 องค์กรและเพื่อองค์กรนานาชาติกดดันคสช.โดย Open Society Foundation หรือ OSF เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยนายจอร์จ โซรอส พ่อมดนักเก็งกำไรค่าเงินผู้ทำลายเศรษฐกิจของหลายประเทศในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง และเป็นผู้ให้เงินทุนสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่ม NGO ในประเทศต่างๆเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เป็นประโยชน์ต่อสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกจนทำให้ถูกแบนจากหลายประเทศทั่วโลก The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย